ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วกับช่อง BisZaa นะครับผมวันนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงของผมนะครับผมในรอบหนึ่งเดือนที่เราได้คุยกันไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับผมวันที่สี่ที่เราทำ challenge ลดน้ำหนักนะครับตอนนั้นเนี่ยผมน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบโลครับผมแล้วตอนเนี้ยผมน้ำหนักลดมาแล้วในหนึ่งเดือนผมเริ่มลดวันที่อ่าสี่ สี่ธันวานะครับจนตอนเนี้ยขึ้นปีใหม่ครับผม ก็ตอนนี้ก็เลยมาประมาณสองวันแล้วแหละผมไม่ได้ทำไม่ได้ทำคลิปเลยสองวันที่แล้วเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรเลยมาสองวันก็ไม่เป็นไรครับผมวันนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็ตั้งแต่วันที่สี่ธันวาเนี่ยผมก็ได้ทำการออกกำลังกายอย่างหนักมากเลยครับผม ไม่รู้อยู่ดีผมก็เริ่ม จากการวิ่งครับวันนั้นเนี่ยเริ่มจากการวิ่งเลย เริ่มจากการวิ่งที่สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยครับผมช่วงนั้นโควิดยังไม่ระบาดรอบสองตอนนั้นนี่ผมน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบโลครับ เริ่มวิ่งวันที่สี่วันแรกเลยวันที่ผมถ่ายวันนั้นแหละ ตอนเย็น โหวันแรกตอนที่ผมไปวิ่งนะ รู้สึกแบบเบื่อเบื่อหน่ายมากเลยครับ เพราะเราเมื่อก่อนเราเคยวิ่งได้เราเคยผอมแล้วพอเราน้ำหนักเยอะเราไปวิ่งอะ เราไม่สนุกกับมันนะครับเราเหนื่อย เราเหนื่อยกับมันมากครับ แต่ว่าจุดที่ทำให้ผม ลดน้ำหนักได้ก็คือไม่เบื่อในการออกกำลังกายนะครับผม นั่นก็คือผมวิ่งและได้เจอเพื่อนใหม่ เจอเพื่อนใหม่ในสนามครับผมก็เป็นรุ่นพี่ของผมครับไม่ใช่รุ่นพี่ต้องพูดว่าบังที่เจอในสนามดีกว่า เขาอายุเยอะกว่าผมครับผมเขาน้ำหนักเท่าผมในตอนนั้น ผมก็เลยชวนเขามาวิ่งทุกวันเขาน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับตอนนั้น ผมก็น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบโลครับ วันแรกผมเจอเขาเนี่ยผมวิ่งห้าโลเองนะครับผมวันแรกผมเจอเขาผมวิ่งแค่ห้าโลเอง และหลังจากนั้นอีกประมาณสองอาทิตย์ผมก็ไปทุกวันพยายามไม่ให้ขาดครับผม เป็นไงไหม ติด จากที่เบื่อหน่ายเราก็เริ่มชอบครับผมเพราะเรามีเพื่อนวิ่ง เรามีเพื่อนวิ่งอย่างนี้เราก็วิ่งทุกวันเลย วิ่งทุกวันวิ่งทุกวันวิ่งทุกวันจากที่ผมวิ่งได้วันละห้ากิโล ผมก็ค่อยๆขยับกิโลเพิ่มกิโลเพิ่มกิโลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจนตอนนี้ผมวิ่งได้วันละสิบโลแล้วครับผมที่ผมจะบอกก็คือว่า ตอนนั้นเนี่ยผมพยายามวิ่งไม่เร็วครับ แต่วิ่งเรื่อยๆเพื่อที่จะให้น้ำหนักของผมเนี่ยค่อยๆลด แล้วก็ การสร้างกล้ามเนื้อของขาที่แข็งแรงขึ้นครับถ้าเราไม่มีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงเนี่ยเราวิ่งไงเราก็วิ่งไม่ได้ครับเราเหนื่อยแล้วเราก็เจ็บด้วย ตอนนั้นผมก็วิ่งเรื่อยๆครับ วิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็กล้ามเนื้อขาก็ถูกสร้างครับผม ผมก็เริ่มสามารถเริ่มวิ่งวิ่งเพิ่มระยะได้ขึ้นเรื่อยๆแต่ช่วงนั้นเนี่ยน้ำหนักผมอ่ะมันมีช่วงหนึ่งที่ผมงงมาก เออผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ผมเป็นนะ ก็คือตอนนี้ผมน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบโลเนี่ย นะตอนนั้นผมลดมาเรื่อยๆนะจนถึงน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบโลอ่ะ น้ำหนักมันไม่ลงเลย What the fuck? ไม่ลงเลยจริงๆครับ ประมาณสองอาทิตย์คาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบโลครับผมประมาณสองอาทิตย์เลย อืมน้ำหนักไม่ลงครับ แต่ ผมรู้สึกว่าเสื้อผ้าที่ผมใส่ที่เคยแน่นๆหรือพอดีตัวเนี่ย มันเริ่มหลวมครับผมแต่น้ำหนักไม่ลดนะ น้ำหนักไม่ลดแต่ อ่าเสื้อผ้าหลวม ผ่านไปสองอาทิตย์ครับผมวันนั้นผมนึกอะไรไม่รู้นะ ผมวิ่งสิบห้าโลเลย ลองเพิ่มห้ากิโล วิ่งเป็นสิบห้าโลครับ พอกลับไปถึงบ้านวันนั้นเนี่ย ที่น้ำหนักมันคามาประมาณสองอาทิตย์อะเหลือหนึ่งร้อยสิบโลอะ มันลงเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดโล งงครับ คามาต้องสองอาทิตย์นึกจะลงลงที สามสี่ โลเลยอะงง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 มากครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ตกใจเอ้ยอะไรยิมก็ลงพรวดมาเลยอะ งั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราวิ่งสบายขึ้น เราก็วิ่งระยะสิบโลนั้นมาตลอดครับเพื่อที่จะให้เราคุ้นชินกับระยะนั้น ก็วิ่งกับ อ่าพี่ชายที่ผมเจอที่สนามนั่นแหละ วิ่งวันละสิบโลสิบโลสิบโลครับผม สิบโลสิบโล จนกระทั่ง อืมปัญหาใหญ่เลยครับตอนนี้ จริงๆมันครบหนึ่งเดือนแล้วล่ะครับแต่ทีนี้ผมต้องการที่จะลดไปอีกแต่ปัญหาใหญ่ตอนนี้ที่สุดเลยนะครับที่เจอและปัญหาทุกคนที่ผมว่าทุกคนต้องเจอ ปัญหาที่โควิดกลับมาระบาดรอบสองครับ ปัญหาโควิดกลับมาระบาดรอบสองตอนนี้นี่ทุกผมเชื่อว่าทุกคนที่ลำบากทุกคนครับ ลำบากทุกคนเลยรวมถึงตัวผมเองด้วย ผมขับรถนักส่งนักเรียนน่ะ โรงเรียนหยุดยาวยังไม่รู้ว่าจะเปิดวันไหนเลยครับผมเพราะว่าสถานการณ์มันแย่ลงขึ้นเรื่อยๆมีคนติดเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ใช่ครับผมเด็กก็ไม่สามารถไปเรียนได้ก็ต้องเรียนออนไลน์ไป นั่นแหละปัญหาใหญ่ครับ แล้วที่ ปัญหาของผมอีกอย่างก็คือสนามกีฬาที่ผมไปวิ่งทุกวัน ปิด ปิดเลยไม่ให้เข้าเลยครับ เรียบร้อย แต่ ผมคิดอยู่นะ เฮ้ยเราออกกำลังกายมาลดมาขนาดนี้แล้วเราจะหยุดได้ยังไงอ่ะ เราไม่หยุดครับ ผมก็เลยหาที่วิ่งใหม่ มันสนามมันปิดหมดครับผม แต่บางที่มันเปิดแต่มันอยู่ไกลจากที่ที่ผมอยู่ ผมก็เลยต้องหาที่วิ่งแถวบ้านเนี่ยแหละ วิ่งบนฟุตบาทเอา วิ่งบนฟุตบาท วิ่งบนอ่าริมถนน แล้วผมก็ได้ที่ที่วิ่งใหม่ของผมครับผม <laughs> ที่วิ่งนั้นเขาอยู่ตรงเลียบทางรถไฟสน.คลองตันครับผมก็โอเคนะแต่ว่ารถก็เยอะครับต้องระวังด้วยตรงนั้นคนไม่มีครับแต่รถเยอะมากเราก็ต้องคอยวิ่งระวังระยะทางที่วิ่งไปเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุด หกโลเฉพาะไปอย่างเดียวนะครับผมเฉพาะไปอย่างเดียว หนึ่งจุดหก โล และวิ่งกลับอีก หนึ่งจุดหก โลก็จะประมาณอ่าสามโลสามโลนี่เฉพาะจากตรงกลางไปไปไปถึงครึ่งรอบนะยังไม่ได้รอบนึง ถ้าเต็มรอบเนี่ยมันจะอยู่ที่ หกจุดแปด กิโลครับผมผมก็วิ่งจากบ้านเนี่ย อืมวิ่งจากบ้านไป ไปตรงไอ้ที่ผมจะวิ่งประจำทุกวันเนี่ยจากบ้านวิ่งไปตรงนั้นก็สองกิโลแล้วอะ ใช่ไหมอ่ะผมวิ่งไปนั้นสองกิโลเสร็จแล้วผมก็วิ่งตรงนั้นน่ะ อีกประมาณครึ่งรอบหรือรอบหนึ่งก็จะได้ หกจุดแปด กิโลครับ ก็เกือบแปดโลแล้ว หรืออาจจะได้แปดโลเลยก็ได้แล้วผมก็วิ่ง วิ่งกลับบ้านอีกทีหนึ่งครับโดยผมจะวิ่งเลาะเลาะเพิ่มระยะนิดนึงเพื่อที่จะได้ให้มันมีระยะทางที่เพิ่มขึ้นเป็นสิบโลครับผมประมาณนี้ครับผมพยายามจะทำอยู่ประมาณนี้ทุกวันให้ได้ครับวันละสิบโลแล้วตอนนี้เนี่ย ผมลงรายการ Virtual Fit ของคนอ้วนชวนวิ่งครับ ผมลงระยะ สองพันยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับผมวิ่งภายในหนึ่งปีให้ได้ สองพันยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับเราก็เลยต้องวิ่งไปเรื่อยๆครับแต่ผมว่าไม่น่าจะถึงปีนะถ้าผมวิ่งอย่างนี้ทุกวันแต่มันจะวิ่งไหวทุกวันหรือเปล่าแค่นั้นเองก็สรุปตรงนี้นะครับ ผมวิ่งมาหนึ่งเดือน น้ำหนักผมตอนแรกน้ำหนักผมหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับวิ่งมาเรื่อยๆครับ จนครบหนึ่งเดือนน้ำหนักผมเหลือหนึ่งร้อยห้ากิโล นะครับ ลดไปสิบห้ากิโลแต่ในช่วงระหว่างที่ว่าลดอ่ะโอ้โหมันเจออุปสรรคมากมายครับ มันเจอมาก เจอเจอหลายอย่างครับผมทั้งเรื่องของโอ้น้ำหนักที่มันไม่ลดแล้วก็ ข้อเท้าที่เจ็บหลังจากที่เราวิ่งผิดอะไรอย่างนี้ครับ หลายอย่างครับผมแล้วก็ปัญหาโควิดสนามปิดเร็วบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ แต่ช่วงนี้ก็คงจะหนักสุดก็จะเป็นโควิดนะครับผมจะต้องหาหาที่วิ่งใหม่ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนถ้าใครไม่ไม่ท้อถอยนะครับผมผมคิดว่าเขาสามารถลดได้ถึงแม้จะที่วิ่งนั้นหายากก็ตามก็สามารถลดได้ แล้วอีกอย่างนะครับเรื่องการกินของผมใน ในระยะหนึ่งเดือนที่ผมบอกนะครับที่ผมลดน้ำหนัก ด้วยการคุมอาหารด้วยนะไม่ใช่ว่าเราจะวิ่งอย่างเดียวแล้วน้ำหนักจะลดนะครับเราก็คุมอาหารด้วย ก็คือคุมอาหารนี้ไม่ใช่ว่าเราอดนะถ้าอดมานี่หมดเลยตะบะแตกกินเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ ก็คือเราพยายามเน้นไปที่อาหารที่ อ่าไม่ใช่อาหารสำเร็จรูปนะครับผมแล้วก็หลีกเลี่ยงของทอดของมันของหวานนะครับ พวกน้ำอัดลมชากาแฟ อะไรพวกนี้หวานๆเนี่ยเราต้องเลิกกินให้ได้นะครับผมเพราะนี่มันคือตัวเพิ่มน้ำหนักชั้นดีเลยนะผมบอกเลยนะครับผม ก็ในช่วงเนี้ยที่ผมลดน้ำหนักเนี่ยผมกินแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับ กินแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวเลย ชากาแฟโกโก้โอวัลตินน้ำอัดลมนะครับ ก็พวกเนี้ยผมต้องเลิกกินต้องเลิกกินไม่งั้นน้ำหนักมันก็สวิงครับไม่ลดมีแต่จะเหนื่อยเราวิ่งยังไงมันก็ไม่ลดนะครับเพราะเรากินพวกนี้อยู่ก็ตอนตอนแรกเนี่ยตอนเช้านะครับผมมื้อแรกที่ผมกิน จะไม่เน้นข้าว ยังยังจะไม่กินข้าวครับเพราะตอนเช้าที่ผมกินข้าวจะไม่ค่อยจะกินข้าวไม่ค่อยเข้านะผมไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าหรือคนอื่นเป็นหรือเปล่า ตอนเช้าเนี่ยผมจะกิน จะกินพวกขนมปังครับผมขนมปังหรือไม่ก็กินไข่ต้มกินกล้วยกินนมเปรี้ยวบีทาเก้น สองเปอร์เซ็นต์ ที่มีน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้อันนี้ที่ผมกินนมเปรี้ยวไม่ใช่อะไรผมกินน้ำกินนมจืดแล้วผมท้องเสียนะครับผมก็เลยกินไม่ค่อยได้นะครับช่วงนี้คือกินไม่ได้เลยดีกว่ากินปุ๊บท้องเสียเลยงานเข้าทันทีเลย ใช่แล้วตอนเช้าผมก็จะกินประมาณนี้ครับผม แล้วช่วงเที่ยงเนี่ยผมถึงจะกินมื้อหนัก มื้อหนักนี่หมายถึงว่าไม่ได้กินหนักนะไม่ได้กินหนักเหมือนมื้อนะก็คือเรากิน ข้าวตามปกติกินให้พออิ่มไม่ได้กินให้แน่นหรือกินให้จุกนะครับคือกินให้ให้พออิ่ม ผมก็จะกินพวก ต้มยำต้มจืดนะครับผมหรือผัดกะเพราบางทีเราสั่งผัดกะเพราเนี่ยเราจะไม่ใช้น้ำมันเราจะใช้ น้ำเปล่าผัดแทนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้จากเปลี่ยนจากไข่ดาวเป็นไข่ต้มแทนนะครับ มากิน มันก็ช่วยช่วยเยอะนะครับผม ผมก็จะกินช่วงกลางวันผมก็จะกินประมาณนี้ครับ แต่ว่าในระหว่างวันเนี่ยผมจะมีกระติกอยู่กระติกหนึ่งนะแล้วก็ซื้อน้ำแข็งกับน้ำเปล่ามาใส่กินไว้กินทั้งวันเลยเพื่อที่จะให้ไม่ให้มันหิว บางทีผมก็หายบางทีเราไม่รู้ว่าเรากระหายอะไรจริงๆเรากระหายน้ำนะเราไม่ได้ ไม่ได้หิวอะไรหรอกเราเราหิวน้ำเฉยๆบางทีคอเราแห้ง ผมก็เลยซื้อน้ำน้ำเปล่าใส่น้ำแข็งมาใส่กระติกไว้กินทุกวัน ครับผมแล้วตอนเย็นเนี่ย ผมก็จะมีวิตามินเสริมครับผมมันจะเป็นวิตามิน บี ซี นะครับผมละลายน้ำเม็ดฟูนะครับ ก็ละลายน้ำเม็ดฟูผมไม่ได้กินไม่ได้กินเต็มเม็ดนะเพราะว่ามันเยอะมากเราเราผมเรากินแค่ครึ่งเม็ดพอแต่เราไม่ได้กินทุกวันเรากินวันที่เราเพลียมากๆผมก็จะกินครับ กินเสร็จเนี่ยผมก็จะไปสักอ่ามาก่อนออกกำลังกายเนี่ยสักครึ่งชั่วโมง พอกินเสร็จใช่ไหมผมก็จะเริ่มออกกำลังกายครับก็จะช่วงเย็นระหว่างสี่ ห้า หกโมงเนี่ยแต่ผมจะพยายามวิ่งไม่ ไม่เย็นมากประมาณสี่โมงครับเพราะว่าถ้าเราวิ่งเย็นอ่ะตรงนั้นไม่ค่อยมีไฟรถรถมันเยอะอันตรายนะครับผมผมก็เลยต้องวิ่งประมาณนั้น ครับแล้วก็ประมาณเนี่ยครับผมกลับมาบางทีผมก็กินนมบีทาเก้นบ้างสองน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ กับไข่ต้ม นะถ้าวันไหนผมไม่หิวไม่อะไรผมก็จะกินแต่น้ำที่ผมซื้อมานั่นแหละ ถ้าถ้าผมหิวผมก็จะกินไข่ต้มกินผลไม้แอปเปิลอะไรพวกนี้ครับผมก็ทำอย่างนั้นประมาณเดือนหนึ่ง ก็ลดมาได้ครับสิบห้าโล แต่ บอกเลยนะครับว่า มันค่อนข้างเหนื่อย นะครับถ้าจะคุมอาหารจริงๆมันเหนื่อยนะครับผม แต่ถ้าเราไม่ซีนะครับผมเราไม่ซีมากเราก็กิน ของทอดของมันเอ้ยอ่าไม่ใช่ของไม่ใช่ของทอดครับของพวกผัดก็ได้ที่ใส่น้ำมันหน่อยเราเราเราไม่ต้อง ไม่ต้องซีมากขนาดนั้นแต่มันอาจจะลด ช้านิดนึงหมายถึงว่าไม่ใช่น้ำหนักนะครับแต่ปริมาณไขมันในร่างกายเราครับผมก็จะประมาณนั้นครับช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะครับเราก็ต้องดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับผม ก็เราไม่รู้ว่าจุดไหนที่มีคนที่ติด หรือติดแต่เขาไม่รู้ตัว เราก็พยายามใส่หน้ากากอนามัย ไปในจุดๆนั้นนะครับหรือพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะได้เชื้อนั้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเรามาติดคนในบ้านได้นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะครับผมช่วงนี้ก็ลำบากกันทุกคนนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ไม่ยอมแพ้ต่อ สิ่งร้ายๆที่เข้ามานะครับผมรวมถึงตัวผมเองและครูทุกๆคนนะครับผมและเด็กๆที่เรียนออนไลน์ด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม